1. ผลิตจากวัสดุคุณภาพดีทนทานต่อการใช้งาน 2. กระบอกเก็บกาวพร้อมหัวเข็มขัดปิดผนึก สามารถลดความชื้นและปิดผนึกสภาพแวดล้อมที่แห้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. สามารถเก็บกาวไม่ให้แห้งและควบแน่น 4 ความจุขนาดใหญ่เหมาะสำหรับใช้เก็บกาวต่อขนตา 5 แบบพกพาและน้ำหนักเบาพกพาสะดวก 6 ปิดผนึกแหวนซิลิโคนให้กาวใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ 7 ถ่านกัมมันต์คริสตัลในตัวป้องกันแบคทีเรียดูดซับกลิ่นฉุนของกาวลดความเสี่ยงในการแพ้ต่อกิ่งต่อขนตา สภาพสินค้า 100% สินค้าใหม่ประเภทสินค้า กระบอกเก็บกาววัสดุ พลาสติกสีดำน้ำหนักบรรจุภัณฑ์ประมาณ 122 กรัมสินค้ารวม 1x กระบอกเก็บกาวติดขนตาปลอม